สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเหนือออนทัวร์ทุกท่านทุกคนทุกตำบลทุกหมู่บ้านครับ เลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวครับ ว่างๆว่างๆครับว่างๆ เลี้ยงวัวฟ้าห้องคลืมคลืม ก็เลี้ยงวัวไป เลี้ยงวัววนไป ใจมันรักนะครับ นี่กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือออนทัวร์นะครับ วัวกระถูกนะครับขายก็ไม่ได้ราคานะครับ ก็ต้องเลี้ยงต่อไป ซื้อมาแล้วนะครับ เลี้ยงต่อไป นี่ อิ่มแล้วก็นอนนะครับนี่ นี่ลูกกำพร้านะครับนี่สองตัวนี้ลูกกำพร้า ซื้อเขาเอาแม่ เอาแม่ไป น่าจะไปลงเสียดนะครับ ก็เลยซื้อลูกเขาไว้ ซื้อตอนสองเดือนกว่านะครับตอนนี้ก็สี่เดือนห้าเดือนละ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เพราะว่ามันมีนมให้กินนะครับ นี่ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ